สวัสดี วันนี้ก็จะพูดถึง อีกภาษิตหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ปัจฉาโสนปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอภมุตโตวจันติมา ยัสสะปาปังกตังกัมมังกุศเลนะปหิยติ โสมังโลกังปภาเสติอภมุตโตวจันติมา ก็คงจะแปลเอาใจความกันแล้วกันว่า บุคคลที่ได้ประมาทมาก่อน แล้วก็ทำความชั่วคือทำไม่ดีมาก่อน แต่ว่าคนนั้น ได้กลับตัว แล้วมาทำความดี ให้ปรากฏ พระพุทธองค์ตรัสว่าเปรียบเหมือนกันกับว่า พระจันทร์ในวันเพ็ญ พระจันทร์ในวันเพ็ญก็คือไม่ด่างไม่พร้อย คือไม่แหว่งไม่เว้า เพราะว่าคนนั้นกินเหล้ามาแล้ว แต่ว่า กลับมา ตั้งตัวตั้งตน ให้ดี ก็เท่ากันกับว่าเขาได้เป็นบุคคลดีขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น การที่จะเป็นเช่นนั้นได้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่าง อย่างที่ บางคนเนี่ย เมื่อไปเห็นโทษมันเกิดเห็นโทษขึ้นมา คนที่ไม่เคยทำสมาธิ แล้วก็ทำสมาธิขึ้นมา แต่ก่อนเขาจะเป็นคนใจบาป คิดทำความชั่วต่างๆแต่ว่าพอทำสมาธิแล้วพลังจิตมันเกิด เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็เลิกทำความชั่วอันนั้น เป็นอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีใครไปบังคับ เพราะฉะนั้น การทำสมาธิเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่สามารถ กลับจิตใจของบุคคลได้อย่างดีที่สุด ก็อย่างเช่นที่ว่า เมื่อ ท่าน พระ อังคุลิมาน ท่านพระอังคุลิมานนั่นน่ะ ท่านได้ ฆ่าคนมาแล้ว999 คน ก็ถือว่าทำบาปหนัก แต่เมื่อมาทำสมาธิกับพระพุทธเจ้าแล้ว ก็กลับใจได้เอง โดยที่ เมื่อ เธอทำความผิดนั้น เธอ ทำตาม อาจารย์บอกอาจารย์บอกว่าทำอย่างนี้เธอก็ทำตาม แต่ทีนี้อาจารย์ก็ดันไปบอกในทางที่อิจฉาพยาบาท ก็เลยทำให้ อังคุลิมาน ต้องไปฆ่าคนถึง 999 แต่เมื่อเวลาที่ ฆ่าคนนั้นอาจารย์บอกว่าให้ฆ่าคนได้ 1,000 ถึงจะให้วิชาพิเศษ หมายความว่าคนหนึ่งต้องตัดมา1 นิ้วแล้วก็ร้อยเป็นพวง ให้ได้1,000 นิ้ว แล้วก็จะได้วิชาพิเศษ อังคุลิมานก็เชื่อ แต่ว่าหารู้ไม่ว่าการที่ทำเช่นนั้นตนได้สร้างบาปไปแล้ว แต่ก็ทีนี้เมื่อถึงคราว ก็ได้เจอพระพุทธเจ้า เมื่อไปเจอพระพุทธเจ้า ก็ดีใจ ว่าเราจะได้ฆ่าอีกคนหนึ่งแล้ว เราจะได้นิ้วครบพัน ก็เข้าไปไล่พระพุทธเจ้า เพื่อที่จะฆ่า ไล่เท่าไรก็ไล่ไม่ได้ไม่ทันเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์ พระพุทธเจ้าก็เดินไปเฉยๆแต่อังคุลิมานวิ่งเกือบตายก็ยังไล่ไม่ทัน อย่างนี้ และทีนี้จนกระทั่ง อังคุลิมานทนไม่ไหวก็บอกว่าหยุดหยุด แต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าหยุดเราหยุดแล้ว แต่ก็ยังเดินไปอยู่ อังคุลิมานก็จึงได้กล่าวว่า พระสมณโคดม โกหกซะแล้ว บอกว่าหยุดแล้วทำไมยังเดินอยู่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบทันทีว่า เราหยุดการทำบาป เธอต่างหากไม่หยุดการทำบาป ท่านทั้งหลาย ขอให้เข้าใจว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้น พระองค์ตรัสด้วยพลังจิตอันมหาศาล เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ทำสมาธิมาทุกภพทุกชาติ สะสมพลังจิตมามหาศาลแล้ว เมื่อพระองค์ตอบไปก็ตอบด้วยพลังจิต อังคุลิมานก็ รู้สึกตัวทันทีว่าเราได้ทำผิดลงไปแล้ว จึงได้ขอมามอบตัว ขอบวชกับพระพุทธเจ้า เมื่อ เธอได้บวชแล้วอังคุลิมานได้บวชแล้วก็ต้องทำความเพียรทำสมาธิ เพื่อที่จะสะสมพลังจิต ในไม่ช้า ท่านองคุลิมานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ปราศจากมลทิน คาถานี้ก็เขาเรียกว่าคาถาของพระองคุลิมานนั่นเอง ที่ว่าเมื่อทำความชั่วมาแล้ว แต่ว่าเมื่อละความชั่วได้เป็นความดีก็มาเป็นประโยชน์ แทนที่จะไปฆ่าคนหรือไปทำสิ่งต่างๆอันธพาลต่างๆมากมาย ต่อมาก็ได้เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ ไปแสดงธรรมเทศนาโปรดสัตว์ ในทิศน้อยและทิศใหญ่ จนกระทั่งหมดอายุขัย ท่านก็ทำงานให้แก่พระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างมาก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพวกชาวเราทั้งหลาย ท่าน กำลังทำความไม่ดีอยู่ เป็นต้นว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้นว่า ไปเที่ยวเป็นขี้ลักขี้ขโมย เป็นต้นว่าไปเที่ยวประพฤติผิดลูกเมียคนอื่น เป็นต้นว่าท่านไปโกหกหลอกลวง เป็นต้นว่า ท่านไป ดื่มกินซึ่งสุรา และยาเสพติด เมื่อรู้ตัวแล้วก็ให้ละเสีย ท่านก็จะกลับกลายเป็นคนดีได้ เหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ อย่างไรก็ตาม ในสิ่งต่างๆ ที่เราจะแก้ไขตัวของเรานั้น มันเป็นสิ่งที่ ยากไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย แต่ก็ไม่เหลือความสามารถ ที่พวกเราทั้งหลายจะหาหนทาง แก้ตัว เมื่อเราได้สร้างความไม่ดีขึ้นแล้ว สิ่งที่เราจะแก้ตัวได้อย่างชะมัดนั่น ก็คือการมาทำสมาธิ การทำสมาธิไม่ใช่เป็นของยากเป็นของง่ายนิดเดียว ของง่ายนิดเดียว ทำไมถึงว่าง่ายเพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสักกระตางแดง มีร่างกายกับใจแล้วเป็นอันมาใช้ได้ นั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาทับมือเบื้องซ้าย ตั้งกายให้ตรงหลับตา บริกรรมพุทโธเท่านั้นก็เป็นสมาธิ เราทำนานเข้าก็หมายความว่าทำ10 นาที20 นาที30 นาที เราก็จะได้พลังจิตมากขึ้น เพราะว่าการทำสมาธินั้นน่ะ เราก็ต้องระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราทำสมาธิพยายามทำไปแล้วก็เกิดฌานขึ้นมาในตัวของเรา เมื่อเกิดฌานขึ้นมาในตัวของเราเราก็จะต้องให้รู้ว่า ระดับไหนที่จะเป็นระดับที่สามารถผลิตพลังจิตให้กับเรา ระดับไหนที่มันสูบกินพลังจิตอันนี้ก็ต้องระวัง ในอรูปฌานคือหมายความว่านั่งสมาธิได้3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงหลายชั่วโมง ก็จะต้องเป็นอรูปฌานถ้าไม่เป็นอรูปฌานก็นั่งนานไม่ได้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็กำหนดเอาพอดีก็ว่าสักครึ่งชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นชั่วโมงหนึ่งแหละเรียกว่าไม่ควรเกินก็ทำได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราทำครึ่งชั่วโมงมันก็พอดีพอดีแต่ก็เรียกว่าทำบ่อยๆไปก็แล้วกัน วันหนึ่งก็ทำสัก 2-3 ครั้งถ้าหากว่า เราเห็นว่ามันยังน้อยก็ ทำสัก2 ครั้งก็ยังใช้ได้ ดีกว่านั่งทีเดียวแล้วไปนานๆอันนี้ก็เป็นคำเตือน ที่ท่าน ผู้รู้ท่านเตือนเอาไว้ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใน มรรคแปดของพระพุทธเจ้าที่แสดงสัมมา สมาธิท่านจึงกำหนดเอา รูปฌานคือจตุตฌานเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเกินไปกว่านั้น อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เมื่อเรารู้จักวิธีการทำสมาธิแล้ว เราก็พยายามทำถึงแม้ว่า เราอาจจะไปทำความไม่ดีบ้าง แล้วแต่ว่าเรามาทำสมาธิเพิ่มพลังจิตมากขึ้นมากขึ้น มันจะกลายเป็นสิ่งที่รับผิดชอบมากขึ้น รับผิดชอบต่อตัวของเราเองมากขึ้น เมื่อรับผิดชอบจากตัวของเราเองมากขึ้นแล้วตัวของเราเองก็มีเหตุผล เมื่อมีเหตุผลแล้วมันก็ทำให้ เราเนี่ย รู้ดีรู้ชั่ว ทีนี้เมื่อรู้ดีรู้ชั่วมันก็สละไปเองเช่นเดียวกันกับว่า เวลาที่เราเหยียบไฟ ไฟมันร้อนๆอย่างนี้เราไปเหยียบใครจะรู้สึกว่ายังไง ตัวเราเองก็จะรู้สึกตัวเราเองว่ามันร้อนเราก็ต้องรีบยกตีนหนี อย่างนี้เป็นต้น ฉันใดก็ตามเมื่อทำสมาธิพลังจิตเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วมันก็เป็นการละไปเองในสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เราเกิดมาชีวิตชาติหนึ่งนั้นอย่าให้มันเสียที อย่าให้เสียว่าเราเกิดมาใช้ชีวิตทิ้งไปเปล่าๆ ควรจะสร้างความดีไว้ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทสวัสดี
สาธุ